นะแล้วเพื่อนมาจาก Economics ก็คือคณะอะไรคะ เศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคะแล้วก็ร่วมกันทำโรงเรียนกันมาจากเด็กเจ็ดคนเนี่ยวันนี้มีเด็กหนึ่งแสนคนต่อปีนะคะอันเนี้ยนะคะก็อยากจะบอกว่าเรามีเคล็ดลับอะไรนะคะวันนี้เรามาแบ่งปันน้องๆทุกคนด้วยค่ะนะภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าเรามีเคล็ดลับเขาเรียกว่า innovative approach ค่ะ approach แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ approach หมายถึงว่าเป็นวิธีใช่ไหมคะที่ innovative นี่เป็นวิธีใหม่หรือวิธีเก่าคะ ใหม่ๆเป็นนวัตกรรมใช่ไหมคะในการเรียนรู้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวันนี้เรามาดูก่อนภาพรวมนะคะ การบรรยายของพี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะว่าทำไมเราต้องเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะคะเราจะเข้าใจเรื่อง pronunciation ของฝรั่งได้ยังไงเนื่องจากวันนี้พี่แนนได้ข่าวมาแล้วว่าผู้ฟังของเราค่อนข้างคละกันเยอะนะคะพี่แนนก็เลยไม่แน่ใจในเรื่องของพื้นฐานด้วยแล้วก็ความสนใจก็เลยเลือกส่วนที่คิดว่าทุกคนน่าจะสนใจเหมือนกันคือเรื่องของการพูดและการฟังนะคะซะส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเน้นเรื่อง pronunciation ดีไหมคะเนาะนะคะจะได้ใช้จริงค่ะเพราะฉะนั้นพี่แนนจะบอกว่าเราไม่ต้องอายสำเนียงนะคะเราต้องมีการพูดโดยมี tune เป็นของตัวเองค่ะและนอกจากนี้เนี่ยพี่ก็อาจจะสอน conversations เล็กๆน้อยๆนะเป็นพื้นฐานให้แล้วก็สุดท้ายอาจจะมี workshop นะคะเดี๋ยวต้องดูนะคะความพร้อมของน้องๆทุกคนด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเริ่มจากอันแรกเลยดีกว่านะคะ พี่แนนนะคะอยากให้น้องมีส่วนร่วมเยอะๆค่ะนะคะวันนี้มีซีดีพร้อมหนังสือมาแจกทุกๆคนด้วยนะคะอ่าเป็นซีดีที่ใช้สอนภาษาอังกฤษนี่แหละแล้วก็มีหนังสือในนี้ด้วยนะคะคำถามง่ายๆคือว่าคำแรกเนี่ยนะคะมันอ่านว่าอะไร นะคะแล้วแปลว่าอะไรด้วยมีใครจะตอบไหมคะลูก มีไหมเอ่ยอย่าแย่งกันค่ะ อะไรนะอันนี้เป็นช่วงสสแนนพบปะประชาชนนะคะนะคะอยากได้ participation นะคะ เขาบอกเด็กที่นี่หงอยอ่ะเขาบอกเด็กที่นี่หงอยจริงจริงใช่ไหมจริงใช่ไหมคะงั้นเราต้องคึกคักกว่านี้หน่อยดีไหม เอาไงดีก็เออนึกถึงสมัยตอนอนุบาลค่ะเรามีเก้าอี้ดนตรีใช่ไหมคะวันนี้เราเปลี่ยนเป็นไมโครโฟนดนตรีไมค์ดนตรีรู้จักไหมพี่แนนจะส่งไมโครโฟนไปหยุดตรงไหนคนนั้นต่อดีละ ขำๆขำๆอย่าไปซีเรียสนะขำๆจริงๆค่ะนะคะน้องๆคะอย่าไปเครียดเอาเลยแล้วกันเนาะ เนาะเนาะส่งได้ทุกทิศทางทะแยงมุมก็ได้ขอแนะนำว่าส่งไปทางที่คนที่เราไม่ค่อยชอบขี้หน้าค่ะนะคะได้เลยอันนะ พร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหมนะคะมี มีอ่ะ พร้อมไหมคะ Are you ready?
เหมือนกันแหละ
Yeah.
Yes.
<laughs> พร้อมแล้ว Prompt set ready go.
เออ
รู้สึกว่าที่นี่ไม่จ่ายค่าไฟหรือเปล่าคะ
แป๊บนึงค่ะ
จ่ายจ่ายอยู่ใช่ไหมคะในค่าเทอมมีค่าไฟนะคะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยยังไม่ทันเริ่มเลยคนเราว่าเจ้าเล่ห์อ่ะ
ส่งไปเลยจ้าส่งไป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 ให้เลยไปเลย ไม่ชอบใครส่งไปทางนั้นเลยจ้ะ ฮะฮะฮะส่งไปส่งไป ส่งไปอ้าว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 ดูก่อนดูก่อนใครจะรักใครใครเกลียดใครเอาคำนี้เลยอ่ะ ฮะ น่าหนูเองจ้ะหนูคือผู้โชคดีคนนั้นรบกวนลุกขึ้นนิดนึงจ้ะเออ
อ่าพี่มาตรงช่วยสัมภาษณ์หน่อยเนื่องจากพี่แนนเป็นไมค์สายนะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะอ่าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อก๊อฟค่ะ
ชื่อก๊อฟมีชื่ออ่าตามที่ในสูจิบัตรมีจ้าชื่อจริงนามสกุลนะจ๊ะ
นนลพันธ์ค่ะ
นามสกุล
วิเชียรโชติค่ะ
เรียนอยู่คณะ
วิทยาศาสตร์เคมีค่ะ
อืมนะจ๊ะ
ปีอะไรละจ๊ะ
ค่ะ ปีสามค่ะ
อ๋อ มีความฝันว่าชีวิตนี้อยากทำอะไรคะเนี่ย
อ่าอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งๆค่ะ
อ๋อ น่ารักมาก
งานหนูไม่อยากทำค่ะหนูอยากพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวค่ะพูดภาษาอังกฤษเก่งอย่างเดียวนะ
ไม่สนใจแล้วเนาะทำมาหากินเนี่ย
ไม่สนใจนะ ฮะฮะ
นะคะไม่เขาใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานคุณนะไม่รู้อะไร
เออเออเออใช่ค่ะ
ถ้าไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ยหงอยนะชีวิตเนี้ยเออ
หน่อยใช่ค่ะอืม
หนูคิดว่าคำคำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก
คำจ้ะ
โคโยตี้แล้วกันค่ะ
นะคะ
เอาเอาเอาให้มั่นใจนิดนึงนะคะหนูอาหันหน้าไปข้างหลังให้ความอายนิดนึงจ้ะ
มัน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 
จ้ะ เอาเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งจ้ะ
อิสแปลว่าอะไรคะเดี๋ยวก่อน
แปลว่า สัตว์ป่าค่ะ
สัตว์ป่าประเภทหนึ่งเออใช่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 
หรือเปล่า ค่ะใช่
สัตว์หันมาทางหนูด้วยอ่ะ
นะคะ สัตว์ป่าใช่ไหมคะนะจริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งอยู่ในป่านะคะจริงๆเป็นหมาประเภทหนึ่งค่ะนะคะเก่งมากเลยหมาหมาในหรือว่าหมาป่านั่นเองนะคะแต่ว่าคนไทยชอบอ่านว่าโคโยตี้ใช่ไหมเจอตามบาร์ตามผับใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแบบสาวโคโยตี้จริงๆเคยมีมีหนังด้วยค่ะน้องชื่ออะไรนะคะเมื่อกี้
นนลพันธ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ก๊อฟค่ะ
น้องกอล์ฟนะคะเราก็ต้องแต่งแต่งชื่อเป็นเป็นเป็นชื่อฝรั่งด้วยเนาะกอล์ฟอะไรฮะ ก๊อปปี้
ก๊อปปี้
ดีไหมคะ น่ารักก๊อปปี้ไม่ไม่ดีใช่ไหมเอากอฟฟี่นะคะ
ก๊อปก๊อปปี้ดีกว่าไหมคะ ค่ะ
อ๋อนึกว่าแบบเอาเป็นคนเหนือไงปี้น้องอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
นะ
ดีฟังแล้วดูดีเลยนะจ๊ะคำว่าปี้เหนือเนี่ย
ทีนี้ เนาะนะปี้ปี้น้องๆนะคะน้องกอล์ฟคะ
ค่ะ
น้องกอล์ฟเอ่อเคยฟังเพลงไหมคะที่แบบว่าประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบบ ว่า
Ugly Coyote ป่ะคะ
อ่า
เกิดทันด้วย
Ugly Ugly
อ่าใช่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 ชื่อเพลงอะไรนะ You can try to resist try to harm from my kiss but you know but you know that you เคยฟังเพลงอะไรนอกจาก เอ บี ซี ไหมคะลูก
เคย
เพลงฝรั่งเพลงนี้โหลมากๆเลยอ่ะชื่อเพลงอะไรคะ Can't Fight the โอ้โหมิตรรักแฟนเพลงเยอะมากนะคะเนี่ยถ้าน้องกอล์ฟเคยไปดูหนังเรื่องนี้ไหมคะลูก
เคยค่ะ
โอ้โหเขาพูดคำนี้เป็นประมาณ สามสิบ รอบ แปลว่าเราเนี่ยนะคะไม่เคยสนใจฟังจริงๆเลยว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะเราเนี่ยยึดติดกับกรอบตัวอักษรมากเลย C O น่าจะอ่านว่า co Y O น่าจะอ่านว่า yo T E ก็ต้องตี้ดีวะใช่ไหมนะคะจริงๆมันไม่ใช่เลยอ่านว่า อะไรนะคะลูก
ไคโยตี้
โอ้โหอันนี้ไคโยตนะคะ เหมือนไข่โยนะคะ น่ารักมากชอบนะคะนะคะแต่เกือบแล้วค่ะลูกอันนี้ไข่โยตนะคะมีมีมีน้องบอกไข่โคโยเต้ก็มีนะคะ ออกแนวญี่ปุ่นนะคะแต่จริงๆต้องอ่านว่า coyote นะคะไหนไหนน้องน้องกอล์ฟลองออกให้พี่ได้ไหมคะลูก
ไคโย ไคโยตี้
อ๋อไฮโซค่ะอีกที coyote
ไคโยตี้
นะคะตัดหัวทิ้งไปนึกว่าฝรั่งนะคะเนี่ยนะคะจริงๆนะคะ accent ได้ไหมคะได้มากๆเลยไหนทุกคนคะออกเสียงตามน้องก๊อปปี้หน่อยค่ะนะคะพร้อมกัน one two three here we go
ไคโยตี้
เก่งมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องกอล์ฟด้วยนะคะ
อ่า
รับไปเลยค่ะ
รับไปเลยนะจ๊ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามแอบแอบนิดหนึ่งหนึ่งสองสามนะใครไม่ทำฉันทำเองนะอ่ะปรบมือให้กับน้องก๊อฟหน่อยจ้าขอบคุณมากจ้ะเก่งมากเลย
น้องกอล์ฟหน้าแบบว่า ที่เราเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวยังมีอีกหลายคนบอกว่าอยากได้บ้างอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีราวต่อไปอีกนะคะน้องๆคะนะคะคือเราเนี่ยยึดติดกับกรอบเดิมๆค่ะมันเลยทำให้เราไม่เก่งภาษาอังกฤษสักทีนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการที่เราออกเสียงผิดเนี่ยทำให้เราคาดหวังคู่สนทนาต้องออกเสียงผิดๆเหมือนเราโดยที่เราไม่รู้ตัวต่อให้เป็นคำคำเดียวกันมาพูดเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเขาพูดคำนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะคำว่า value นะคะ it is of great value อะไรว่าอะไรยุ่ยๆวะ <laughs> มันว่าเราหน้ายุ่ยหรือเปล่า value แปลว่าอะไรคะคุณค่ามูลค่าแต่คนไทยออก value อะไรคะ value อย่างงี้นะคะเขาพูด value มารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องเนี้ยเป็นต้นเข้าใจป่ะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นค่ะลูกนะคะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยการที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษได้ต้องโยนทิ้งนะคะเรื่องของตัวสะกดเรื่องของกรอบเดิมๆทิ้งไปกันหมดแล้วก็ฟังจริงๆว่า native speakers เนี่ยเขาพูดกันอย่างไรนะเพราะฉะนั้นเด็กๆคะหมาในหรือว่าหมาป่าพูดว่าอะไรนะคะเด็กๆคะ coyote ไม่ดีเลยค่ะคำต่อไปอันนี้จะออกแนว grammar นิดหนึ่งนะคะใครทราบบ้างมันคืออะไรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะขอไมค์ดนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้ขอเปลี่ยนบ้างได้ไหมอ่ะเออเพราะว่าแบบมันมันแบบว่าเนาะจะได้แบบทั่วหน้าทั่วหน้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะมีของรางวัลให้เช่นเคยนะคะ
ไปเลยจ้าส่งไปส่งไปดูน้องแบบว่าเคืองเพื่อนมากส่งมาส่งมากูตบอย่างเงี้ย
ขอเสียงเพลงมันๆหน่อยได้ไหม เอากระหึ่มกระหึ่มมาค่ะ
อ้าวส่งไปเลยจ้าส่งไปเลยส่งไปเลยยังมุมไปเลยเอ้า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 
รู้สึกว่าพี่มะตูมนี่คึกมากนะคะ
คึกกว่าเพื่อนนะคะหนูเอ้าเอ้านาน